คนสวยคนใจคนอยาก ที่กูรับปากว่าจะรับเป็นแฟนที่ไปรับที่บ้านแฟนมันสุขและแสนละยามอยู่ไกลกู ครูครับครูครับ ครูครับครูครับก็ผมมารับครูไปดูหนังครูจะสัญญาหรือยัง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับ แฟนหมอลำสู่ผู้สู่คนครับผมพบกับช่องหมอลำมักจ่ม official ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาที่สำนักงานนะครับผมร่มเย็นสวยสวยไอ้เฮียนอีพ่ออ้วนลาวตอนนี้พี่น้อง มื้อนี้เราสิพา พระเอกใหญ่เฮาเมียบ้าน
จำบ่
อัน
จริงๆนะโอ้โหเราเป็นปลาจ้าพี่มองมาน้องมองไป
อีพ่อเลาเอาขนมอันนี้มาแต่ไสล่ะนี่แจ็ค
เอามาพี่กี้แล้วฝากไว้ให้ดิ
บ่
บอกว่าบอกข้าวมาฝากไปว่าสั่นเอายังมาก เฮ้ยไปบอกข้าวมา
เอา คอนวอยคือเรือซ้ำนี่
โอ้
คือเรือแต่มัน
เอาพัดลมกับปากขึ้น
อาริโอหมู่สู้ไปใส่
ชีพเผยไว้ละไอ้เอ้ยมึงกด
มันเมียแล้วว่าซุมหนึ่งแจ็ค
น้ำกันทีมกันมึงเนี่ย
ผู้ใดไปส่งมัน
มันกลับกับมันจุ้มแม่พรเดี๋ยว
ฮะ
แม่พรกลับกาฬสินธุ์มื้อนั้น
อ๋อแม่พรเพิ่นไปกสิณมาเยอะนี่
กูต้องไปมา
เอาไปนำหยังพัดลม
บ่ได้เอาปลาเหี่ยวขึ้นไปทั้งยาน
บ่ เออเอาขึ้นไว้ขึ้นไว้ บรรยากาศพี่น้อง ตอนนี้นักดนตรีก็เริ่มเข้ามาแล้วครับพี่น้องอีพ่อนัดนักดนตรีเข้ามาแล้ว คือสิเตรียมงานแล้ว แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเป็นงานมื้อใดครับ อันนี้ก็เป็นการเข้าสำนักงาน มื้อแรกพี่น้อง หลังจากกันไปทัวร์ on tour กรุงเทพพี่น้องเบิ่งในร่างสุดก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ พี่น้อง เตรียมของ
ว่าจะมาแล้วได้เตรียมสิ่งดากวาง
หัวหน้าหัว หน้าใหญ่สิพาลูกน้องเมียบ้าน พาลูกน้องคอนวอยเมียบ้านคิดฮอดบ้านแฮงมึงไปซื้อคันเบ็ดมาใหม่บ่
บ่ได้ซื้อ FC เพิ่นสั่งส่งมาให้
โม้
เพราะว่าสิพาไปลองอยู่อันบึงอยู่ดิ
มันคือดีเอาผู้ใดคือดีเอาป่ามีแต่ตัวใหญ่ได้อยู่เบิ่งนี่
เฮ้ยพากันไปนั่งบึงอยู่เหมือนนั่นไอ้ซีมันอยู่อันตัวอะไรป่าของอยู่ทั้งโขกไหม
ไปเที่ยวนี่เปียวไอ้ชี้เป็นคนน้อยอะไรเด้อจ๊ะ
จ้อยจ่อยมาหรอกเป็นนักฟุตบอล
อุ้ยจ่อยมาเป็นเมียวมา ไอ้พี่น้องเอาเขา ลามน้องมุ่นไปฝาก อีปออ้วนก่อนพี่น้อง ในของมาฝากลาม เอาพอเอา
ขอบคุณมากๆเลยของ
ข้าวหลามน้องมุ่นนี่
พี่ มันคือบอกเหียนว่าเขา
จักคือกัน
โอ้ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายครับพี่
นี่ ละของฝากจากทะเลพอ
ครับผมครับผม
ไปทะเลได้ข้าวหลามเดี๋ยวมาฝาก
ดีมากเลยขอบคุณ
เมียบ้านตะข้าวกันพอฟ้ามันเมียบ้านก่อนว่ากันนี่
ไปยังมือล่ะ
ไปข้าวเดียวครับไป2-3 มื้อครับไปงานบวชให้พี่น้องกันสิพ่อ อันนี้ร่างผู้ใดนี่ เฮาสิ
ฮะ
ร่างผู้ใดนี่
ลังอ่ะของไอ้เดมอน
ไงหยังอยู่นี่
อ๋อร่างไดมอนด์เอาเขาไปให้ไว้ให้น้องไว้
จ่ายรวดปะ
เออ
เอาจำนี่ละ
ป้าแจก อันถุงชุดเอามาไป
ไอ้ประเทศไม่ได้ยังไง
แป้งอันแป้งเฮาเอามาใส่กับอันบักพร้าวมื้อนะ
แป้งท้าหน้านี่บ่
ตายในบักฮาม แซกแซก แซก บักม่วงกูว่าสิบ่เหลือหน่วยใหญ่ปานนี้แหมยังเหลือลี้ส้นอยู่
กลับมาบัดนี้ได้กินไม่สุก
กูว่าบ่ได้กินแล้ว
เบิกว่า
เออ
มันบ่แซ่บบักม่วงอัน
บ่เสียมันเด้เพิ่นต่ำสู้กินนะมื้อนี้
มันบ่แซ่บบักม่วงซุมมันนี่คันต้องกินสุกอย่างเดียวนี่
ว่าสิ แม่นๆตามจริงเขาต้องไปเบ่มสุกเด้ไว้แต่กวนไว้แต่หยังมันน่ะ
บวมบ่แม่นเบิ่ม
เอออันไอ้เก่าโลด เดี๋ยวนี้อีพ่อเพิ่นกำลังนัดนักดนตรีเข้ามาเนาะพี่น้อง เอ้า <laughs> นิกกี้ ข้อยว่ามันเกือบข้อยแม่นบัดแรกไง
กูลืมเกือบโอ้จะว่าเกือบบ่ลืมเลยนี่
กูว่ามันเกือบกูว่าคั่นนี่มึงก็ซื้อคือกูแท้
โอ้ยยาวมึงจะเอาเกลือผู้ดำกลับบ่ บ่ต้องเอากลับบ่ไว้หั่นละ เหม็นจังฉี่นี่แม่
<laughs>
ใจเต็มมือเนี่ยเอามือได้เหรอ
ใส่บูฟนบ่
โอ้ยมันบ่บูฝนแล้วไปทอดกินข้าวเอาแต่บักฮุ่งมันเอาไว้แท้ว่าซั่น
ใส่มา
แม่งมันแตกพึ่งหมดเนี่ย
ตอนนี้มาตั้งแต่มือแรกเอาอะมือแรกตอนมือถ่ายดีอะ
เอาอันหมวกอีโมงไปนำเนี่ยลืมตลอดคันบ่เห็น คือบ่พอได้ใช่ หาได้ไปรำมันวัฒนธรรมกาฬสินธุ์งานกาชาดวันที่20จะได้ยังไงก็สิเอาชุดไปนำนี่
ก็อยากไปจงเงินเลยประกาศ
ถ้าว่ารับเชิญบ่
อ้วนเลย โอ้ย มันสิเป็นมื้อใดน้อมันสิเป็นสองเวทีแม่แซกเวทีหมอลำแบบหมอลำกาฬสินธุ์เฮานี่สิ
เอาก่อน
บ่าย2ฮอดอัน6โมงแลงจังซี้นะ ก็เลยเอาชุดไปไว้ไปเพื่อ
นั่งกินใช่ป่ะ
หลายวงอยู่เดะ
นั่งกินใช่ป่ะ
ก็คือเก่าหั่นล่ะแม่นบ่
กินใช่ป่ะ
อืม เอาอีนี่บ่ได้ไปอุดรบ่
ไปทอด
โอ
ครับ
ม โอม
มาเป็นคนมาคราวเดียวก็ได้เมียไว้แต่ว่ามื้อนั้นแหม
โอ้ยหน่อย
มึงสิมาอีกบ่ก่อนรอบสอง
มา
มาก็มาพร้อมอ้ายเลย
เออ
เออ มาพร้อมบักแซก อย่าลีลาเด้ออย่ายึกยัก
เดี๋ยวกูสิสวนเข้าไปดอก
<laughs> เอาแซกกูอยากกินบักหอยแม่นเป็นตาได้บ่บักหอยน่ะ
เขาเจ้าบ่รู้เขาเจ้าสั่งได้ไปบ่นี่
เปล่าบ่คุณจะเอาเปล่าบ่ อยากจะปอกก่อน
โอ้คือเงินหนักแท้ว่า
ไม่
โอ้ยมาเป็นคนมาเป็นลำเพลินคือเงินหนักแท้ว่า
โอ้นิ้ว ของ
อ่าแซก
เป็นได
หลายพันอยู่เด้อแซก
ธรรมดาได้หลายกว่าซุมนักแสดง มันได้หลายกว่าซุมนักแสดงพุ่นเด้อนี่
เป็นคนบ่บ่เฮาเฮารับอาชีพเสริมบ่เฮา
กินแล้ว กินแล้ว
ปาดเงินพันเป็นแหนบเป็นแหนบมันมาอยู่เพชรลำเพลินไหม
มันได้3,000
บ่
มันมาหาเงินง่าย
กลางเลยกลางเลยบ่เป็นหยัง เพื่อสิกลับมากลางใส่เลยนั่นอีกอันหนึงนั่น เอาแม่อันอ้ายเอาไปกลางมานอนนั่น
มือละ 20 บาทครับ
ปลาตัวกินกันทำนี่ทีเดียวเนี่ย
เขาก็ต้องงั้นเพื่อมันย่านมันอย่างสินะถ้ามันย่านเขาก็จะได้ซื้อมาให้ใหม่สินะสิได้เช่าใหม่ต่อ เอาข่อยเก็บซ้ำบางแสนแล้วนี่บางแสน40ได้เปีย อันนี้คือนอนไปเลยแหม
กันเองแล้วกันเองแล้วมั้งเนี่ย
ว่ามันยืนน้ำกุกพร้าวหลายเติบแซกว่าไปเที่ยวทะเล อุ้ยผู้สั่งล่าก็ได้
ผู้ใด
มีหมู่มีพวกแล้วด้วยอย่างนี้
มาเด้อมาเด้อ
เออ
ไปเสียวอ่ะ กลับก่อนครับ
เออ
เจอกันปีหน้า
หาว่าเป็นว่าแซก
นอนไปหลังไปกัน
เอาปิดปิดปิดบานนี่
นี่กี่
กาซาดได้แซกอยู่บ้านเฮา
มื้อไหน
วันที่18นี่แต่ว่างานเขาเริ่มตั้งเลย
วาย เมื่อกี้บ่เบิดซะบ่เงิน
ไม่เบิดแล้ว
ไปของก่อน
ครับพี่น้องครับผมขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว เตรียมสิกลับบ้านกลับซองเห็นแต่อันดาว YouTube คนใหม่เพิ่นถ่ายคลิปดีดีเด้ ดาว YouTube คนใหม่น่ะ
ผู้ใดล่ะ
ยูทูบเบอร์เนี่ย
จังว่าอันผีจ้อปากผีจ้อปากกันแจ็คกี้ผีจ้อปากกัน
ว้า
โอ
ไหม้
เนาะ ไอ้เบิดแล้วเบิดแล้ว
สิมาเปิดจังได๋เดี๋ยวแอร์ทางมืออยู่
เอาตัวเบิดยังไงกันเลย
บ่ได้เปิดเด้อ
เอาแล้วไปเปิด
ตำรวจดักเข้าบ่นี่แจ็ค
กระตูนั่นล่ะเปิด
เอา
แรงงานต่างดาวบ่
เออแรงงานต่างดาวนี่ ตำรวจดักบ่นี่
นี่ไม่ใช่คอมเมนต์ คอมเมนต์ที่ไหนอยู่
เดี๋ยวไปเอาไอ้นี่ก่อน
คือกลับทางนี้
เอายัง
ไปเอาไอ้ ครีมทาหน้า
ลืมบ่
จะบ่ได้เอามาแม่นบ่บ่ได้หยิบมา
บ่แล้วบ่ได้หยิบหยังมาเลย
ฉันว่าของเราไม่ประเทศไทยดีเนาะ จำไว้
โอ้แม่พรเพิ่นแวะไปส่งมาที่อันซุ่มหนึง
เออ
เอามันคือเมียไว้แท้บักวีโอคือบ่ได้เมียหมู่
แก้ว
นี่ ห้ามบอกกันเป็นกันเอาเงินแม่กูยืมกันนะเงินกูเห็นเงินพันแล้วกูเห็นเงินเนียบลายเนียบแล้วว่างั้น
ว่าทำไมแซ่บคุณน่ะ ว่าบ้านจะสูงผู้เฒ่ากันเลย เหมือนเรา
โอ้ยหัวกระจ้างตัวมีแต่หัวเงินเหรียญเพิ่นนี่
แต่เรื่องนี้กันนี่แต่ไหน
เพิ่นสอนผู้ FC เจียนี่ก็ซื้อมาให้ตินี่
FC เพิ่นซื้อให้จ้ะ
โอ
อย่า
้
FC เพิ่นฝากมาให้แล้วก็กับอัน เสียอีก2ตัวเสียแขนสั้นอีก2ตัว
โอ้ พอสมแดงร้อยเมียบ้านก่อนว่าติ
อืมไปแม่บ้านไปสิชวนไปเล่นบ้านนำว่ากัน
เขาจะอ้วนแล้วบ่เมียเลยบ่
ว่าเราเฮ็ดงานอยู่นี่
เออ
ฉันบุกเราเสียออก
ผู้คอนวอยมาใหม่อั่นผู้น้อยๆเลาก็อยู่เล่นบ่
แม่นเสียอ้อ
บ่คือเห็นเลาเสีย
เสียออก ไปเขาดัน <laughs> มาเก๋ เพราะว่าเป็นเด็กหน่อยนี่
อัน อันผู้อั่นป้าเจ้ยนี่เลาอั่นมาสมัครเป็นตลกใหม่บ่
บ่รู้ว่ะ
ต้องถามอีพ่อแม่นบ่ ถ้าได้ไปเบิ่งคลิปอีพ่ออยู่อั่นเลาสัมภาษณ์อั่นกับยายกบคู่กันอยู่
เห็นว่าสับไม้นะครับ
กำลังขึ้นรถครับพี่น้อง
ตามภาษาแย่ โอ้เนาะ
เอาจั่งใดคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องครับมาทักทายพี่ทักทายน้องคราวหนึ่ง บัดนี้ก็สิพาเมียบ้านแล้วเดี๋ยวจั่งใดก็ จั่งพูดคุยกันอีกครับพี่น้องฝากช่องหมอลำมักจ่ม Official ผมเด้อครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับผม